แบบนี้ใช่ปะ แต่มันหอมมาก มันมันเป็นน้ำหอมหรูๆแบรนด์หนึ่งอะทุกคน ทั้งตัวของกิฟอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผมอะผมเวลาเราเดินผ่านคนอื่นมันก็ต้องแบบว่าโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมีกงมีกลิ่นบ้างอย่างเงี้ยเนี่ยหอมมากแก คือเอาจริงๆนะไม่ได้จะซื้อมาบำรุงผมซื้อมาดมโดยเฉพาะเลยคือใช้แทนน้ำหอมได้เลยเนี่ยตอนนี้คือกลิ่นหอมคลุ้งทั่วห้องไปหมดเลย ทุกคนแต่ลุงนี้ฉันซื้อตั้งนานแล้วเนี่ยแพ็กเกจจง packaging เขาแบบหรูหราหมาเห่าไม่เหมือนใครนะ ให้มาเยอะมากปกติเซรั่มผมฉันใช้ไม่ถึง สามสิบมิลลิลิตร อ่ะนี่มันกี่ มล วะนี่ หกสิบมิลลิลิตร แกให้เยอะมากเนี่ยกล่องเขาน่ารักมากเลยนะ ตัวเนี้ยมันเคยแบบ mass ดังใน TikTok มากๆแล้ววันนี้ก็จะมายืนยันว่าตัวเนี้ยหอมจริงกลิ่นเนี้ยติดทนทั้งวันนะ เอาผมแบบไปใช้สะบุดปุ๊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 ดข้างนอกแบบจนกลิ่นมันน่าจะแบบหมดหายไปแล้วแหละ แม่งหอมยันนอนอ่ะทุกคนกลิ่นแบบบอกไม่ถูกมันหอมแบบผู้ดีหวานหวานๆไม่ได้หวานขนาดนั้นยังมีความติด glam อยู่หรูหราหมาเห่ามากคือมีเสน่ห์อ่ะผู้หญิงสวยๆเขาใช้กลิ่นนี้กันอ่ะ กดตามในตะกร้า